ความฝันเนี่ยมันมีหลายแบบ ฝันเพราะความฟุ้งซ่าน ฝันเพราะถูกพลังงานบางอย่างสื่อสาร สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้สังวาลย์มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเหมือนเคยนะคะ วันวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ยักษ์ตาเพชรและเพชรหน้าทั่งค่ะ เรื่องราวตรงนี้ มันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณถวันเนี่ยแก มีเพื่อนชื่อคุณจิน คุณจินแกจะเป็นคนชอบวัตถุมงคล ชอบพวกหินพวกแร่ แกได้ส่งภาพมาให้คุณหวันดูว่าเป็นแร่ไพไลท์ในหรือว่าเพชรหน้าทั่ง เอามาให้คุณคุณหวันดู และก็คุยกันเรื่องราวต่างๆ สุดท้ายก็ก็ต่างคนก็ขอตัวเพื่อจะพักผ่อน หลังจากนั้นคุณหวันหลับไปเนี่ยคุณ คุณหวันฝันว่าใน ที่ ก่อนที่จะนอนได้เห็นแร่อันนี้คือแร่ไพไลท์หรือเพชรหน้าทั่งเนี่ยมียักษ์อยู่และยักษ์ได้สื่อสารมาหาคุณหวัน ลักษณะของยักษ์ก็คือเป็นคนผู้ชายที่มีรูปร่างใหญ่โตมากเลย แต่ว่า สิ่งที่เป็นลักษณะของเขาพิเศษคือเขาจะมีดวงตาแวววาว เป็นประกาย คุณหวันเลยมองว่า เนี่ย เหมือนตั้งชื่อในในว่ายักษ์ตาเพชร เพราะว่าท่านมีตาเป็นแวววาวเห็นชัดเจนเลย เป็นเป็นร่างที่สูงใหญ่มาก แล้วยักษ์ตาเพชรแน่ก็เล่าให้คุณหวันฟังว่า แต่ก่อนนานมาแล้วนับการไม่ได้ เขาเนี่ยอยู่ในบ้านเมืองบ้านเมืองหนึ่งที่อยู่ในเมืองลับแล อยู่ในป่าดิบป่าดงดิบลึกที่ว่าคนธรรมดาไม่ค่อยมีใครไปพบไปเห็น เป็นบ้านบ้านเมืองหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ยท่านตาเพชรได้ทำผิดกฎผิดกฎของบ้านเมือง อาจจะผิดกฎด้วยเรื่องศีลธรรมหรือยังไงเราไม่ทราบ เขาก็เลยถูกผู้ที่รักษากฎของบ้านเมืองนั้นน่ะ จับไปขังเพื่อทำโทษ ผู้ที่มีหน้าที่ รักษากฎของบ้านเมืองนะเขามีสรรพวิชาแล้วก็มีกำลังจิตพลังจิตที่เหนือกว่าท่านตาเพชรจับไปขังไว้ในถ้ำสมบัติ ของบ้านเมืองนั้นน่ะ เอาไปขังแล้วสะกดปิดหน้าถ้ำไว้ ท่านตาเพชรก็เลยต้องอยู่รักษาสมบัติณถ้ำนั้นจนสังขารแตกดับ เมื่อสังขารแตกดับแล้วอ่ะท่านตาเพชรก็เลยหารูปก็คือธาตุต่างๆที่จะมาแทนร่างกายเพื่อให้จิตเนี่ยเข้าไป อยู่ เพื่อดำรงการเขาเรียกอะไรนะอยู่ณที่นั้นต่อ สิ่งนั้นก็คือแร่ไพไลท์และหรือว่าเพชรหน้าทั่งนั่นเอง หลังจากนั้น นานเลยก็ได้ได้มีพระภิกษุองค์หนึ่งเป็นพระธุดงค์ ธุดงค์ผ่านมาและปักกลดอยู่หน้าถ้ำแห่งนั้น ท่านตาเพชรเนี่ยก็เลยส่งกระแสจิตเข้าไปหาใน นิมิตของพระธุดงค์ว่าให้ช่วยเขาทีเขาถูกขังด้วย พระเวทปิดเขาเรียกอะไรนะปิดประตูถ้ำเนี่ยถูกปิดแล้วก็ถูกสะกดด้วยพระเวทของท่านผู้ที่อดีตเคยเป็น ผู้รักษากฎของเมืองนั้น พระธุดงค์ท่านก็เมตตาแก่ท่านตาเพชรโดยการถอนสะกดให้ แต่ท่านตาเพชรก็ยินดีที่จะอยู่เฝ้าสมบัติณถ้ำนั้นต่อ และก็ พระธุดงค์ท่านก็ได้สั่งสอนธรรมและก็ เหมือนกับ สอนให้ท่านตาเพชรเนี่ยบำเพ็ญบารมีต่อณ ที่ถ้ำแห่งนั้น เรื่องราวตรงนี้ คุณถวันบอกว่าได้รับการสื่อสารจากยักษ์ตาเพชรที่อยู่ในเพชรหน้าทั่งที่เขาเห็นจากรูปนั้น พอ มาตอนหลังเนี่ย คุณถวันคือหมายถึงคุณถวันตื่นขึ้นมาคุณถวันสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงฝันแค่เห็นรูปภาพแล้วฝันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นซีรีส์เลย ก็ เหมือนประมาณว่าอยากไม่เชื่อนะแต่ก็ยังมีความลังเลสงสัยว่ามันทำไมฝันได้ขนาดนั้นก็ได้นำภาพอันเนี้ยที่คุณจินส่งมาให้อะไปให้ผู้ที่มีทางในหรือว่าเขาเรียกอะไรมีเซนส์ ที่คุณถวันรู้จักดู คนที่มีเซนส์อันเนี้ยเขาบอกว่า ในในแร่ธาตุอันเนี้ยมียักษ์อยู่ตนหนึ่งนะ ยักษ์ตนเนี้ย ได้ทำผิด อะไรสักอย่างที่บ้านเมืองเขาแล้วก็ถูกผู้ที่มีวิชาเนี่ยสะกดไว้ในถ้ำ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็มีมีพระมาช่วยออกนะอันนี้คือเรื่องที่คนมีเซนส์เขาบอก แล้วคุณถวันก็รู้สึกเอะใจว่า อุ้ยทำไมความ ท่านพูดกล่าวมาเนี่ยเหมือนกับความฝันของท่านเลยยังคุณถวันยังไม่แน่ใจเหมือนเหมือนว่าอาจจะพ้องตรงกันเผอิญตรงกันคุณถวันก็เอาเรื่องตรงเนี้ยภาพตรงเนี้ยไปให้คนมีเซนส์อีกคนหนึ่งดู ปรากฏว่า ท่านที่มีเซนส์เนี่ยเขาก็ถ้าภาษาทาง คนที่เขาปฏิบัติเขาเรียกอะไรนะคนมีทางในอะไรเงี้ย ถ้าเป็นพระก็เรียกพระพระมีทางพระนั่งทางในคนมีทางในอะไรเงี้ยแต่ว่าคนนี้เขาเป็นฆราวาสนะก็ก็มีตรงนี้เหมือนกัน ก็เอาไปให้ดู เขาก็ทักเหมือนกันว่ายักษ์ตนเนี้ยมีดวงตาเป็นประกายเพชรเลยเป็นแวววาวเลยแล้วก็เคยทำผิดกฎของบ้านเมืองและถูกสะกดเป้าสมบัติอยู่และหลังจากนั้นก็มีพระเนี่ยได้ช่วยออกมาจากถ้ำเรื่องราวตรงนี้กลายเป็นว่าบุคคลสามคน เห็นพ้องต้องกันโดยคนหนึ่งคือคุณหวันคุณหวันเนี่ยฝันแต่อีกสองท่านที่ท่านมีเซนส์เนี่ยได้กล่าวเรื่องราวที่ตรง คุณหวันก็เลยอึงใจว่า หรือว่าเขาถูกสื่อสารโดยโดยแร่ชิ้นนั้นแร่ไพไลท์หรือเพชรหน้าทั่งนั้นจะเป็นเรื่องราวที่เป็นความจริง อ้อลืมเล่าไปว่ายักษ์ ตาเพชรเนี่ยเขาได้บอกกับคุณหวันด้วยนะว่า ผู้ที่รักษากฎของบ้านเมืองเขาและสะกดเขา ปัจจุบันก็คือคนที่เอ่อเป็นเจ้าของเอ่อถือครองเพชรหน้าทั่งนั้นอยู่ หรือแร่ไพไลท์เนี่ยส่วนพระธุดงค์เนี่ยในอดีตเนี่ย น่าจะเป็นคุณหวัน คุณหวันว่าอือแต่ตัวคุณหวันเองเนี่ยคุณหวันแกก็เป็นคนปฏิบัตินะแต่ปฏิบัติแบบฆราวาสนะ คือ ไม่ได้ว่า มากมายเหมือนลักษณะปฏิบัติแบบพระนะก็คือท่านก็อยู่ในศีลธรรมความดีนะ คิดดีทำดีพูดดีแล้วก็มีจิตที่เมตตา ก็ไม่ได้ว่า อะไรมากมายแต่เรื่องราวตรงเนี้ย มันก็เป็นการยืนยันว่าบางทีความฝันเนี่ยมันก็ถูกสื่อสารด้วยพลังงานบางอย่างและมันก็มีอีกที่ว่า พอไป ตอนที่ไปหาท่านสุดท้ายเนี่ย ท่านบอกว่ายักษ์เนี่ยสื่อสารมาให้ท่านรู้ด้วยนะว่าเขาอยากมาอยู่กับอาจารย์เขา คุณหวันบอกตายละงานเข้าคุณหวันละคุณหวันจะไปพูดอย่างนั้นได้ไง เพราะว่า เขาเอาภาพมาให้ดูแล้วจะไปบอกว่า มีเรื่องราวอย่างเงี้ย มียักษ์อยู่ในนั้นและยักษ์อยากมาอยู่มันก็เหมือนคุณหวันอยากไปได้ของเขานะสิ มันก็ยากแต่เผอิญว่าวันที่ได้ไปหา ท่านที่บอกว่ายักษ์เนี่ยอยากมาอยู่กับคุณหวันด้วยเนี่ยมันจะมีน้องคนหนึ่งซึ่ง ชื่อน้องการน้องการเนี่ยก็อยู่ในในการสนทนาตรงนี้ด้วยน้องการก็รู้จักคุณจินนะก็เอาเรื่องราวไปเล่าให้คุณจินฟังคุณจินรู้เรื่องราวก็อยากให้ ก็ยินดีอ่ะยินดีเอาเพชรหน้าทั่งเนี่ยให้เออเขาเรียกมอบให้คุณคุณหวันเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเขาก็คือเพื่อนฝูงกันนั่นแหละ และคุณจินแกก็มีของมากมายแกก็ไม่ได้ว่าแกหวงหรืออะไรแกก็ยินดีให้นะแต่ถามว่าแกรักแกชอบในสิ่งพวกแร่ธาตุที่แกมีไหมแกแกรักนะแต่ว่าทีนี้ความที่เป็นเพื่อนกันแกก็ไม่เป็นไรก็ปรารถนาดีกับเพื่อนแกก็ให้เพื่อนไปชิ้นหนึ่งก็เลยนำเพชรหน้าทั่งมาให้คุณหวัน คุณหวันก็แบบรู้สึกขอบคุณคุณจินมาก ที่ว่ายินดีให้ แต่คุณคุณหวันเนี่ยแกจะเป็นคนปฏิบัติ ระดับหนึ่งก็คือสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาเป็นประจำแกทุกวัน เอ่อเรื่องราวตรงนี้มันก็ยังมีเรื่องแปลกๆอีกนะคะคือตอนที่ได้รับมาเนี่ยการเขามีร้านกิจการของเขาเนี่ยเขาก็เลยอยากทดลองว่าเพชรหน้าทั่งเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะให้ผู้ที่ใดที่ได้ครอบครองอยู่เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่อดไม่อยากแล้วมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีการค้าที่เจริญรุ่งเรืองนี่คือความเชื่อนะคะเขาก็เลยขอยืมคุณหวัน น้องการเนี่ยเขาก็เลยบอกคุณหวันว่าพี่พี่ขอยืมไปตั้งที่ ร้านเขาสักพักหนึ่งเลยเขาก็เอาไปแล้วเขาก็เอาดอกพวงมาเอดอกไม้เป็นพวงมะลิเอพวงพวงมาลัยที่เป็นมะลิอะไรเนี่ยเอาบูชาเพชรหน้าทั่งเนี่ยแล้วเขาก็มีการบอกกับเพชรหน้าทั่งเนี่ยให้ช่วยเขาทีอะไรเหมือนกับกิจการเขาปรากฏว่าพักนั้นน่ะที่ว่าเอาเพชรหน้าทั่งไปตั้งที่ร้านโอ้เขาบอกว่ากิจการเขา work มากเลยมันคือ มีคนเข้าตลอดเลยแล้วก็กิจการยอดแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าปกติ ทีนี้มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็มาถาม คุณหวันว่าพักหลังเนี่ยที่เขาเอาไปเนี่ย เอ๊ะทำไมดูมันเงียบลงไม่รู้ว่าเพชร เพชรหน้าทั่งหรือท่านตาเพชรเนี่ยจิตของในนั้นน่ะกลับมาอยู่กับพี่หรือเปล่าทำไมดูเงียบๆคุณหวันก็ไปถามผู้ที่มี ทางในอ่ะเขาก็ได้รู้ว่า เออ ตอนเนี้ยไม่ได้อยู่ที่ อยู่ในที่แร่นั้นแล้วแต่ว่าเขาก็จะรู้ของเขานะว่าอยู่ตรงไหนเออ น้องการนี่ก็เลยเอออ๋อก็แบบว่าโอ้มีอยู่ครั้งหนึ่งมีที่วัดที่เขาเออเขาเรียกอะไรนะเป็นวัดที่เขาศรัทธาเนี่ยเขาได้ มีพิธีห่มพระปาง น้องการก็เอาเนี่ย เขาเรียกอัญเชิญท่านตาเพชรเนี่ยไปร่วมบุญในการห่มผ้าพระปางด้วย ก็เลย อยู่นั่นเลย เพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งน้องการถามเกี่ยวกับเรื่องของเพชรหน้าทั่งเอ่อยักษ์ตาเพชรเนี่ย ก็ คุณหวันก็เล่าว่าเป็นเพราะว่าเขาผิดกฎอะไรแบบเนี้ยตรงเนี้ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าบางทีจิตของท่านเหล่านี้ยังทียังไม่ได้พ้นวัฏฏะก็ยังมีรักโลภโกรธหลงเนาะ เหมือนว่าไปพูดถึงเรื่องที่มันผ่านมาแล้วอ่ะเขาก็เหมือนประมาณน้อยใจอาจารย์เขา ที่เขาคิดว่าคุณหวันเนี่ยคืออาจารย์หรือพระธุดงค์เก่านะแล้วก็น้อยใจแล้วก็เหมือนพอพาไปอยู่วัดก็อยู่เลย อยู่งั้นเลย แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยแต่นี่คือเขาเขาใช้รู้หนอรู้กันนะนะเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็เหมือนเป็นเรื่องเล่ากันแล้วกัน ฟังเพื่อความสนุกเพลิดเพลินปรากฏว่าเขาก็เลย ไปไปเชิญกลับมาอยู่ในอันนั้นเหมือนว่าประมาณว่าอย่าน้อยใจเลยบางทีการเล่าความจริงอะไรอย่างเงี้ยเล่าเพื่อให้รู้ไม่ได้เล่าเพื่อติติง เพราะมันก็มีเรื่องแปลกอีกว่าตอนที่ไปรับจิตของท่านตาเพชรกลับมาอยู่ในแพ เอ่อไผ่ไลเนี่ยก็อัญเชิญแร่ไผ่ไลไปแล้วก็ไปเชิญจิตมาอยู่ที่เดิมโดยไปที่วัดนั้นตอนที่ไปเอา ไปรับจิตของท่านตาเพชรคืนเนี่ย มันมีเรื่องแปลกคือพอทำเขาเรียกอะไรนะกล่าวเชิญกลับเนี่ย เอน้องการเนี่ยเขาไปกับเพื่อนเขาแล้วก็ให้เพื่อนเขาถือเพื่อนเขาหนักสี่สิบโลเอง ก็คุณหวานก็เลยเอ่ยวาจาเหมือน ขอโทษแล้วก็เชิญท่านตาเพชรเข้ามาอยู่อย่างเดิมเฮ้อะแล้วก็ไปปฏิบัติภาวนากันต่อปรากฏว่าตอนที่อัญเชิญแล้วก็ ขึ้นตรงนั่งท้ายรถนะรถมันยวบยงอย่างแรงเนี่ยทั้งที่น้องคนที่ถือพานเออที่มีแร่ไพไลอยู่นะหนักนิดเดียวเองตอนมามันก็ไม่ได้ยวบยาบงั้นเราก็มองว่าอาจจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาได้กลับแล้วนะได้ตามทำตามคำเชิญแล้วอะไรประมาณนี้นี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นแบบมันยวบไปเลยเหมือนกับว่ามีน้ำหนักมากๆลงไปอย่างเงี้ย เรื่องราวแปลกๆมันก็มีแบบเนี้ย แล้วก็ต่อมาก็คือ เอ่อเป็นเรื่องเล่า ที่เอลืมเล่าไปอีกตอนนึงก็คือผู้ที่มีทางในเขาได้สื่อสารบอกว่าเอ่อท่านตาเพชรเนี่ยได้บอกว่าเขาจะช่วยอาจารย์เขาโดยเอาเอาสมบัติที่เขารักษาอยู่มาให้อาจารย์เขามั่งคือการให้สมบัติเนี่ยมันไม่ใช่ว่าขนมาจากถ้ำนั้นแล้วมาให้มันจะมาในรูปแบบของบุญกุศลก็คือเอ่อ อาจารย์เขาเนี่ยจะอยู่ดีกินดีไม่ เขาเรียกอะไรนะเหมือนไม่ไม่ต้องทุกข์ลำบากในการดำรงชีวิตในความเป็นปัจจุบันของมนุษย์เนี่ยโดยการที่ว่าไม่ว่าจะมีวิกฤตอันใด เขาก็ยังมีกินมีใช้ถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ก็จะไม่อดอยากยากจนจะมีเงินทองกินใช้ โดยไม่ลำบาก เนี่ยคือเออสิ่งที่เกิดขึ้นแต่อาจารย์เขาก็บอกว่าตอนที่ว่าผู้มีทางในบอกว่าท่านตาเพชรเก่าอย่างเงี้ย อาจารย์เขาบอกว่าที่เขามาอยู่ด้วยเนี่ยก็เป็นความปรารถนาของท่านตาเพชรแล้วอาจที่ว่าสิ่งที่เขาบำเพ็ญคือหรือปฏิบัติอยู่มันเป็นบุญเป็นกุศลที่ส่งถึงท่านตาเพชรที่ปรารถนาจะมาอยู่ด้วยเขาก็ยินดีแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปอยากได้สมบัติอะไรแบบนั้นเพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาเป็นผู้ปฏิบัติเขาก็ต้องเชื่ออยู่แล้วว่าเขาต้องสร้างเหตุบุญทานของเขาเขาถึงจะได้รับผล แต่ในความเป็นจริงในปัจจุบันถ้า ที่คุณหวันนี่แกก็ไม่ได้ถือว่าร่ำรวยมากมายแต่ชีวิตแกก็อยู่ได้สบายๆราบเรียบแบบสมถะ และก็ไม่ได้มีความอดอยากยากจนก็ดูว่ามันจะไปพ้องกับที่ท่าน ตาเพชรพูดหรือว่ามันเป็นบุญของคุณหวันเองอะไรก็แล้วแต่ เรื่องราวของเพชรหน้าทั่ง ยักษ์ตาเพชรและเพชรหน้าทั่งก็มีประมาณนี้ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ถูกสื่อสารโดยพลังงานและก็มีอะไรที่มันเกิดขึ้น แปลกๆประปรายนะคะเรื่องเล่าของสังวาลวันนี้ก็ถือว่าเป็นความสนุกเพลิดเพลินกับท่านผู้ชมผู้ฟังของสังวาลนะคะแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามขอให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สังวาลหน่อยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วยังไงแล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆคุณได้ฟังเรื่องราวแปลกๆอันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกๆท่าน